สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เฟี้ยวฟ้าว โพสต์เล่า แตงโมมากอดลาครั้งสุดท้าย เฟี้ยวฟ้าวโพสต์เล่า แตงโมนิดามาหา จากเหตุการณ์แตงโมนิดาตกเรือสปีดโบ๊ท โดยทางด้านมูลนิธิ ร่วมกตัญญูได้รับแจ้งว่ามีคนพลัดตกน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกา บริเวณท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง ใกล้สะพานพระรามเจ็ด นนทบุรี ภายในเรือสปีดโบ๊ทแตงโมนิดา พบชายและหญิงอีกห้าคนที่ไปด้วยกัน ซึ่งความลึกของแม่น้ำเจ้าพระยาลึกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร เจ้าหน้าที่ได้ส่งชุดประดาน้ำเร่งค้นหาแตงโม แต่ก็ยังไม่มีวี่แวว ซึ่งก็มีทั้งทางด้านเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูและทีมงานจิตอาสาเร่งค้นหา หลังจากค้นหานานกว่า สามสิบแปด ชั่วโมง พบศพแตงโมนิดาแล้ว โดยร่างลอยขึ้นมากลางแม่น้ำเจ้าพระยาห่างจากโป๊ะเพียงแค่ ห้าร้อย เมตร ล่าสุดทางด้านเพื่อนร่วมวงการบันเทิง แสดงความอาลัยแตงโมนิดาอย่างมากมาย รวมถึงทางด้านเฟี้ยวฟ้าว สุดสวิงริงโก้ ออกมาโพสต์ แตงโมนิดามากอดลาอิม โดยได้โพสต์ข้อความว่า ขอบคุณที่มาหา ขอบคุณที่มากอด ขอบคุณที่ยังนึกถึงอาอิม ขอบคุณที่ได้มาลากัน ได้พูดกันครั้งสุดท้าย ของน้องอาอิม ได้ส่งอาโม น้องสาวผู้เป็นที่รัก รักมากๆ เมื่อตอนตีสามถึงหกโมงเช้า ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า จดบันทึกในความทรงจำ แฟนคลับอาโมจ๋า หรือผู้ที่รักน้องสาวคนนี้ ร่วมแผ่เมตตากรวดน้ำ ส่งบุญ นำทาง ส่งดวงจิต สู่สุคติเทิน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Viral Feed Pro ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิป กระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ